สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับผม มื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมกำลังออกมากับลูกเขยครับว่าละมายามดางคือเก่าครับแต่ก็เอาแหมานั่งคือเก่าละครับ หาปลาหึ้นกับว่านจักบาทสองบาทคือเก่าละครับแต่ว่าอ้ายเพิ่นยามดางก่อนเพิ่นว่ามันหึ้นอย่าได้ว่าท่านอยู่คือต่อจังมันเอาไปตะว่านมาบุครับพี่น้องไปพาไปลุ้นนำกันเด้อครับ
อืม
เดี๋ยวเตรียมแหก่อน
อ่ะครับผม สวัสดีนะครับ ไปว่านแหน้ำพ่อน้อยครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆโอ้โหทางลงลำบากจะน้อยครับ
ฝนยาห้าหกเจ็ดมือน้ำก็เริ่มแห้งคือเก่าอยู่แล้วได้ครับ
น้ำเริ่มแห้งครับ
จุดนี้มีว่านเด้อลูก ส่วนมากเป็นป่าน้อย
ยางลงมาหอดกลางหนองกดกว้างเราได้ครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม เงียบสงบเย็นสบาย นี่ครับ
เป็นปลาน้อยแด้ปลาใหญ่แด้อยู่ในถุงพะแยงครับ
โอ้ปลาใหญ่ก็มีอยู่ตัวนี้ครับไม่ใหญ่สมครับ
ว้า อันนี้ปลาเป็ดตัวหนึ่ง
โอ
<laughs> กับปลาบู
้ ปลาเปตัวเท่าๆน่ะติดอัน
อ่า
ดางจักเส้นครับ
สามเส้นสามเส้น
โอ้สามเส้นนี่ครับปลาเป
อ่า
ได้การอยู่ครับ
ไอ้ตัวเดียวนี่ละนี่ละเป็นทุน
<laughs> ตอนนี้มาลุ้นกับพ่อน้อยครับพ่อน้อยพ่อฝูงปลาปีครับผม ขึ้นอยู่ทางมองมองเข้าแล้วครับนี่นี่นี่ ขึ้นอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกของหนองกุดกวางครับ ป้าดตอนนี้พ่อน้อยอยู่หน้าปลาปีเลยครับ อยู่หน้าปลาปีเลยครับเอาจอจอจับจอเลยครับ กันแห่แตกแล้วมึงเอ้ยหวานเรียบร้อยแล้วครับ นี่อุ้ยที่นี่ต้องเฝ้ากดตีนแหลงครับนั่นละ เดี๋ยวต้องค่อยๆไปหาพ่อน้อยกันนะครับมองนี่เป็นดางครับผม ฮึบกลับไปก่อนครับ อ่ะตอนนี้พ่อน้อย
เออ
ตบตีนแหลงหมดแล้วครับ นี่
โอ้ลุยแต่เศร้าเลยล่ะพี่น้อง
ทำการแสดงแล้ว มาลุ้นน้ำกันเด้อสิท่านหรือว่าท่านสิจังไดครับผมรอบนี้ ตึกตึกตักตักบ่ครับพ่อ
สู้ตัวนึงตอนพอตบไปหันแต่ว่าทางนี้ผัดเอาลงมีทันได้ดิ
นะ ครับ
มันก็เอาลงทัน
ฟาดรอบนี้ว่านจ่อๆเลยเล่เนาะครับพ่อเนาะ
ว่านถือจุดแต่ว่าแห่แห่ให้จะข้างแหน่จังน้อยครับพี่น้อง
ครับ เอาแล้ว
โอ้ลงห้อยเสย เห็นละตัวนึงครับพี่น้อง
เอาเลยเอาเลย
อืม
คึบ ดื้อ
เย้ ตัวปลาเป๋ครับพี่น้อง
เดี๋ยวครับพ่อเดี๋ยวนะครับ
ลงไป
หลังงามๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับ ตัวที่หนึ่งครับผมเฮ้ย
แม่ปลาเป๋ครับพี่น้องเอาเสื้อถุงกันลูกไป
ครับพ่อ
ที่ดอนนี้ที่ด่างตอนเช้า
พ่อ
ฮะยังก็เห็นตัวนึงครับพี่น้อง โอ้ จนจอมเขาเหลือท้อดงอย่างติง ยังละลูก
ยังอยู่ตรงกลางเหรอครับพ่อ
ปลาแล้วนี่ดิปลาเปคือเก้าแล้วโอ้เริ่มร้อนขึ้นแล้วครับพี่น้องเนี่ย
โอ้ ยลอยขึ้นมาแล้ว นี่
แต่ว่าจุดนี้เห็นสี่ห้าตัวจะมาละทันจากตัวครับพี่น้องเห็นละสอง
อ๋อ
มีมีมีกุ้มใหญ่ก็ได้ดอกครับ
ครับ
เห็นขึ้นสี่ห้าตัว
แต่ว่าวานได้แบบตรงขนาดเป๊ะๆเลยนะครับเนาะ
แต่ว่าเข้าศูนย์กลางเป๊ะเลยตอนวาน
อืมพอหูดนะครับ
เข้าถุงเลยเด้อครับพี่น้องนี่ตัวปลา
ตัวที่สองครับผม
สองแล้ว
นี่ อ่ะหลุนน้ำพอหน่อยเรื่อยๆครับ
ทำออมๆไปนี่ละ
นี่นะครับผม วานแหอยู่หนองกุดกวางตอนเช้าๆบรรยากาศตอนนี้แดดเริ่มบอกแล้วครับ
หาอยู่หากินครับ เยอะปลาก็มาหาหนองกุดกวางนี่ก็พอได้กินทุกเที่ยวอยู่ครับ
โอ้มันเลยนะครับพ่อ
ก็มีถือว่า หลายแล้วก็มีถือว่า อึดพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง
ปิดปิดแล้วครับผม
<laughs> จอดเดียวเลยได้ครับเนี่ย
ปิด ปิดบริเวณเขาแล้วครับ
กำลังค้ำหา ท่านทั้งสองตัวนี่ก็คือมีเห็นอีกพี่น้อง ไปสิเหลือละโอ้เห็นละ โอ้สามอยู่นี่
สามแล้วสามแล้ว
แต่ก็มีท่านนับอีดีดอก <laughs> ท่านได้เอาขึ้นเข้าถงอยู่ครับ
ต้องเอาเขากระต้องก้อนมาดิครับ
คิดว่ามันได้หมดทุกโต
เห็นห้าตัวครับแต่ว่า
ต้องว่านแหโอก
ตอนงมตอนเห็นมันขึ้นตอนว่านแหนั้นห้าตัวครับแต่ว่าตอนงมหานี่เพิ่งเห็นสาม นี่ดิตัวปลา
โอ้ ตัวงามอยู่ครับ
หามองออกอยู่พี่น้องเลย
ปลาเปหรือปลาขาวเป เฮ้ยนี่เด้ครับพ่อ พวกหัวพลอดเบิ้งเบิ้งจำเดียวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับ
แม่นอยู่บ่ลูกโอ้แม่นอีหลีโอ้นำมาจ่อปานนี้ยังทันนี่เนาะ
นี่ครับพวกหัวพลอขึ้นมา นี่นี่นี่ครับนี่ อาปากคอวอคอวอคอวออยู่นี่ครับเห็นไหมครับนะนะนะ โอ้ยสิ
ออกมองเลือนเนาะบาดนี้
ตัวที่สามตัวที่สี่แล้วครับ
หามองออกคือมีได้
ได้จำที่จับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับ
สอนพี่น้องเบิ่งรถลูก
นี่โอ้ย แม่นี่แม่นี่คัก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  ตัวที่สี่ตัวตัวนี้ครับอ่ะเดี๋ยวพันแหไว้ก่อนครับ
เอาว่ามันจุกเข้าในแหแล้วปัจจุ
นี่ นี่ไม่ต้องไปใส่
ว่ามันจุกเข้าในแหเนาะเสือ
คุณครับสองตัวนอน นอนเลี้ยงกันเลยครับ
หาม หามห้องละจกเอามีได้
<laughs>
หลงซนลูกแหตุ้มเขาก็กก็หลุดจากอยู่สิเลือบานนี่ข้ามหากัน ข้าละหื้อแห้งก็ไม่ได้ย่านหะซุ่มอยู่ทางในเต้นเนาะครับพี่น้อง
พอสี่ตัวแล้วครับ
ตอนละ จกหามงจกพอใดแล้วก็บางจกจะโทรหมด
<laughs> จังหวะนี่แหละ
มือมันเงียบ
โชว์ผลงานนะครับพ่อ
นี่ครับ
นี่
แม่ปลาเป๋ปักงามเลยดิ เอาถุงแล้วเด้อครับพี่น้อง
<laughs> นี่ตัวที่สามครับผม
ย่ามันลูดมือเอา คือห้องดี ตัวนี้ดิ
โอ้ยตัวที่สี่ครับ
หามึงจกเขาเอาคนเดียว
ตัวนี้ ลอยขึ้นมาหาเองเลยเลยครับ โอ้โหโจกครับผมต้องใช้วิธีการโจกจากข้างในออกมาข้างนอก นะได้เรียบร้อยแล้ว
จับได้ละพี่น้อง
ตัวนี้ก็ ใส่งามๆครับมือกำเต็มมือเลยครับนี่ครับ
อ่ะเสื้อถุงเลยลูก
โอ้
สี่แล้วบ่ลูก
ซี่แล้วครับน้ำติดหนากอง โอ้ เอาอีกแล้วดิครับพ่อ
เห็นอีกแล้วได้ครับพี่น้องตัวที่ห้าห่วย
โอ้ย
เห็นหึ้นห้าตัวได้ครบอยู่นี่แสดงว่าว่านท่านจบเจือนัดนี่
<laughs> วานฝีมืออยู่แล้วครับพ่อฮึบตู้ตัวตัวนี้ขึ้นนั่นเลยครับพ่อ
อื ม สูสีเดียวลูกปลา
ฝีมือโชว์โชว์ผลงานนะครับพ่อ นี่
นี่ครับตัวปลาปีครับพี่น้อง
นี่ครับผม
ตัวที่ห้าครับ เดี๋ยวหาหาลูกควันหลงก่อนได้ครับบัดนี้ห้ามันมีอีกครับ
ถือว่าวานได้เป่าอยู่ครับผม
ได้เป้าหมายอยู่นี่
ได้เป่าได้เป่าครับ อัปเดตสถานการณ์ผลงาน ฮึบ มี ได้หลายแล้วครับ หมดแล้วครับพี่น้องครับผมได้หาตัว
ห้าตัวอีดีครับพี่น้อง
โอ้ได้การได้การครับ
ฮือแหก็ได้ครับบาทนี่ได้ให้ลูกเคยฮือซอยละหนามพูดอะ
โอ้
ดึงกันไล่แหไปเศร้าท่านครับพี่น้องนี่ ตัวที่หกโอ้โหมีควันหลงอยู่ตัวนี้สนอ
<laughs> มีของแถมครับผม
เอาเอามาเสิร์ฟกันลูก อืมได้หกตัวบาทนี่
เมื่อกี้ตุ้มตามตุ้มตามจนว่าถ้าพอลมอีหยังเนี่ยเนาะครับ
ถือถือว่าได้กัน เศร้านำแล้วลูก
<laughs> ครับ
พอดึงตีนแหเห็นเด้มันจะลุดออกกับเศร้าปีนเห็นเสือหลังแหไว้เลยอยู่ข้างมั่งนั่น <laughs> มานี่ละเฮิรนลูกเคยยามด่างครับพี่น้องกู้ด่างครับ อันนี้ว่ามันสี่เส้นห้าล่ะครับของพ่อมนตรีอันฝะมาเฮอเซอร์นะครับโอ้ติดปลาเสริมเลยบ่ลุยกโอ้ได้การเถอะวะตัวแรกแหกหมานติดปลาเสริม
โอ้ปลาเสื่อม
ตัวพี่น้องเบิ่งคือๆกันนะ
ปลาเสื่อมครับผม
นี่ครับตัวบักงามเลยเด้อตัวปลาเสริมครับ เอากู้เลยลูก
ครับ
แต่ว่าดังมีได้ลุทั้งพื้นนี่มันกู้ง่ายอยู่เด้อลูกจับสองข้าวเลยเด้อลูกเด้อ
อืม จับสอง
เพราะว่าเมื่อนั้นพอจับข้าวเดียวมันมันจะย่อนต่ำ จับเครื่องจับเครื่องสองข้าวไปเลย
สี่ป่ะครับพ่อ
กลางเครื่องลูกเออนั่นแหละแบบนี้แหละลูก เอาเบิ่งเอารถเออเครื่องตองเครื่องตองเขาจับจับเครื่องปุ๊บปุ๊บมาเนี่ย
สี่เลยครับ
เอาสองข้าวลูก เออรวบมันไปหาเดียวเลย เออมังนี่ป่าเกียวมันเอาเนี่ยบ่
คือเอาแต่เสียกนะครับ
เออเอาแต่เสือได้ลูกเพราะยังไงคือจับสองเส้น <laughs> จับสองเส้นเอาแค่เสือ เออนั่นแหละ เพราะว่ามาสังเกตแล้วด่างมันเลิกเข้าจับข้าวเดียวนี่มัน มันลากน้ำลากไปเลยไปน้ำรถบ้านเท่าไปไล่ออกกันเนี่ยห่วยจับสองข้าวอ่ะแบบนี้ อ่ะมันก็เห็นตัวนึงครับพี่น้อง โอ้ขอบคุณพ่อมนตรีอีกครั้งเด้อครับผมที่ส่งด่างมาเฮอเซอร์เฮอไซนี่ครับถือว่าหมานดีอยู่ครับ ว่าเราอดไว้ทาเซอร์น้ำแกงฝนมีมากง่ายครับพอน้อยอดมีได้ก็เลยเอามาจัดลงคือเก่าละครับเห็นป่าบอน
อุ้ย
หึไปเลยลูก
ปลา ปลาตองวะนะครับ
โอ้ถือปลาตองหมอมองหัน
นี่ครับ ปลาตองปลาเสื่อมปลาถูก
หอยเมียนปลาเสริมบ่ลูกปลาเสริมปลาเสริมเอาซะก่อนลูกเป็นตะลูดเถอะนี่ ขออนุญาตเอาก่อนเด้อครับพี่น้องอย่ามันรูดนี่
ปลาเสื่อมตัวที่สองเหรอครับ
นั่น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  โอ้รูดคักๆได้เนี่ยนี่จับหัวมาเลยลูกนั่นนั่นรูดละรูดละนั่น นั่นนั่น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน พอเราหูดถุงไว้ท้าเด้อ
ครับพ่อ
โอ้ยยังมีฉันได้รุดแล้วเนาะมันล่วงล่างไป ปลาสูดวะอันนี้โอ้อันปลาเสริมเผาผิด <laughs> ถือปลาเสริม มันเป็นตะลูดก็เลยเอาจับหัวมันลูกจับหัวมันกระสั้นลูดได้ยุบหัวมาเลยเราว่างหัวมันไปเราได้ป่า <laughs> คือล็อกหัวมันไว้ก่อน โอ้ปลากิโลละสามร้อยต้องล็อกไว้สักก่อนละพี่น้อง
นี่ครับผม ปลาเสี่ยมครับผมโอ้ตัวที่สองแล้วครับ
ครับตัวบักงามเลยนะครับผม ปอนลงไปเลยนะ
นางสีเส้นหา
ฮะ แต่ว่าตัวนั้นมีรูดเหรอตัวนั้นแต่ว่าโอ้ลืมไทยพี่น้องเบิงอันนี้ปลา ปลาตาแดงแหละครับพี่น้องมาตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง
แต่ว่าข้างหน้าเอาแล้วครับ
มองตัวหน้าเป็นดึงเข้าป่าเนี่ยป่าไปเลยเนาะลูกนะ
ว่ามันปลาเปครับพ่อ
บอก
โอ้ย
เอาออกให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่ครับ
โอ้ตัวงามตัวละมันตายแล้วนี่เนาะ
ครับ
อืมตัวปลาเปไหมครับพี่น้องเปิ้นเปิ้น
คือยังมันสิ ปลดได้อยู่เด้ครับ
เออปลดเอาเลยลูกมันเป็นตะลุเทโอ้มันมาห่อซื้อนอนด่างสี่เซนห้า <laughs> ห้องด่างแล้วไปไม่เป็น
อีกนิดเดียวมันก็ นี่ รุดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผลงาน ซีเส้นหาครับผม
ได้จากตัวแล้วลูก
โอ้หลายตัวอยู่เลยครับแล้วก็ที่สำคัญคือไดปลาเสี่ยมครับผม
โอ้ปลาเสริมมีแต่ตัวงามๆเด้อครับพี่น้อง
ปลาเสี่ยมปลากับตัวเท้าๆครับใส่แซ่บๆครับผม
ฮะถือว่าหมานอยู่ครับสี่เซนห้าก็ได้ บัดนี้แล้วเฮอลูกเคยไปย้ำห้าเซนห้าครับบัดนี้ถ้าทัดเดียวไปนี่แหละครับ เอาถ้ารุ่นห้าเซนห้าเด้อครับพี่น้องลูกเคยกำลังกู้กำลังยามครับ
หาเส้นหาครับผมมาลุ้นกันครับ
จุดแรกมีท่านเห็นอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ย น้ำกัดไปการ จริงเลยครับพ่อ อยู่หมองมุมครับ
มองหักมุมนี่บ่ลูก
เด้เด้ตักตักเลยครับแมนแมนครับพ่อปลาเผลอเนาะโอ้
ห่วย ปกติเราหักมุมมันจะเอาแน่นะปากกาได้น่ะลูก
ปลากาไงครับพ่อ นี่นี่นี่ครับ
เออเงินเถอะพี่น้องเบิ่งดูนะ
ยังบ่ทันตายได้ได้นี่นี่ครับ
โอ้ตัวสดๆพองามๆนี่แหละครับพี่น้อง
พูนะ โอ้ย
เอาแกมองกกลักเลยลูกกูเอามาปลดบานปลด ฮะเห็นตัวนึงแล้วครับพี่น้องปากกานั่นนะ
ปลากาครับ
อ่าเนี่ยห้าเซนห้า งามแต่ว่าปากกาไหม
ตัวสดๆเลยครับปลากา
ลุ้นต่อไปเด้อครับ ท่มละสุดแล้วครับเพิ่งก็เห็นสองตัวครับพี่น้อง
ปลา ปลาอีไทยบ่หน่อยครับพ่อ ตัวงามเลยครับหาเส้นครับคุณครับ
เห็นดีแล้วบ่ลูก โอ้พันลมอุ้มอยู่พี่น้องพี่นะปลาอีไทยนี่นะ โอ้ย ปลาเนื้อดี ปลาเนื้องาม
นี่นะครับสดๆเลยนี่ครับเกี่ยวจังไหนเนาะนี่
จับเพื่อพี่น้องเบิ่งกันนะลูก ครับปลาอีไทยแม่บักงามเลยเด้
นี่ครับ
กูเลยลูกบ้านี้ ทุ่มละสุดกกลักเลยเด้ยัง ละถือพี่พ่อตัวบ่เนาะครับพี่น้องทารุ่นต่อเด้อโอ้ฮันเดตัวหนึ่งต่อหน้าลูกปลาอีไทยคือเดียวเด้
เอาอีกแล้ว แม่นบ่ครับ
โอ้มันมาแล่นโซงพี่ป่า สูสีเดียวเลยครับแม่นี่ก็ได้ มีทันได้ตายแม่นี่ยังสงาบสงาบอยู่
สะเงาสะเงาสะงา
นี่ครับ แม่ปลาอีไทยครับพี่น้อง
งามๆครับผมปลา เสียบ
แล้วสนั่นเห็นหัวขาวบเดินอยู่ทางนะมันมันแม่นอีอยู่ได้หลุน
ใช่แล้วครับพ่อ
อันนี้คุยล่ามบ่โอ้มีแม่นหน้าบานหน้าบาน
โอ้ย หน้าบ้าน
โอ้ยมาถือเราเคยจะสูดด่างเส้นนี่ มาหมานหอยอีไทยละลูก
โอ้
<laughs> อีไทยคือเก้าโอ้ได้การอยู่ครับพี่น้องมีแต่ตัวงามๆนี่ครับปลาอีไทย ฮะสุดพอดีครับพี่น้องบ้านนี้ นี่ครับผลงานห้าเส้นห้าครับนี่
ครับผม
ปลาอีไทยสามแม่มีแต่แม่งามๆเลยครับพี่น้องปลาก้าอีกตัวนึงครับ
ปากกาสดๆ
ปลาก้าสองละตัวนึงเน่าครับพี่น้องติดห้าตัวครับผืนนี้เอาถือว่าคุ้มค่าอยู่ ถือห้าตัว
มาที่นี่ไปยามไหนต่อล่ะครับพ่อ
พูดละทางกันเจ็ดเซนกับแปดเซนบัดนี้เดี๋ยวพอละยามแล้วบัดนี้
ของใหญ่ ครับผม
ดีไป
ตอนนี้พ่อน้อยเริ่มยามเจ็ดเส้นแล้วครับ มันลุ้นน้ำกันนะครับเด้อเสียดายปลาหน่อยปลาใหญ่
ทารุ่นเด้อครับพี่น้อง คือบ่หอยบ่
ของอีหยังเหรอครับพ่อ
โอ้ยด่างติดหอยพี่น้อง
โอ้ยรีบครับพ่อ
โชคมัน
โอ้ย
โอ้เพิ่นละมาห้องแล้วละเกี้ยวขึ้นมาอยู่เทิงพักนึกว่ามันเกี้ยวปลามันนี่แม่นสันเนาะโอ้ย อันเก็ดมันห้องนั่นนี่มันได้ทุดได้นี่ลูก เอ้ามีได้ทุดแล้วนะ ก้อนหวังใหญ่เลยครับเอาไปตืบเดียวได้สี่ห้าหน่วยบ่เฮาเก็บมือมือก่อนนะ
ครับ ห้อยปลาดึงลงดีครับพ่อนะครับ
ทั้งว่าแล้วมันคือเป็น เกี้ยวเกี้ยวดักลงพื้นน่ะนี่
โอ้ย
เพราะคุณนะโอ้เกี้ยวเขาไปเลิกได้ลูก
ต้องคอยเอ้า เกี่ยวลงขักอยู่ตัวเหรอครับพ่อ
เยี่ยมหอดดัง โอ้น้ำทางลุ่มนี้ไม่ธรรมดา
นี่ครับพอแล้ว เกี่ยวเขาไปจนแบบว่าเห็นสนเลย
จะคำเบิ่งแล้วเด้อครับพี่น้อง
เลยครับ
ก็มีมันจือฮะเป็นงูสันเด้
<laughs>
ต้องพี่เบิ่งก่อน
พี่เบิ้ง
โอ้ยปลาตองพี่น้องเอ้ย
โอ้ปลาตองมาเกี่ยวเขาโอ้เจ็ดเส้นนี่ครับนี่ครับ
เป็นปลาเดะอีแล้ว
ปลา
<laughs> ลงไปห้องแหนอยู่พื้นพุ่นนะ
ใช่ครับพ่อ โอ้ย
เฮ็ดปลาเดะคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ปลาตองกับเห็ดปลาแดกเสียบป่ะครับพ่อ
ห้อยเสียบคือเดียวได้ลูกเฮา
ใช่พ่อจำขอเบิ้งเบิ้งใส่ไหมนะครับพ่อ
เฮาตัดโหมันออกซะก่อน
อ๋อนี่แหละครับผมใส่เจ็ดเส้น
ตัวงามอยู่ครับ
เจ็ดเส้น
เพราะว่าคันเราไปลาบมีคือแล้วครับมันมันออกไปทางจะเป็นประเดะแล้ว
พ่อโค้งเขาป้าแหนกหักเลยตัวนี้ครับ
<laughs> ป่าน้ำแล้วลงพี่แล้วป่านนี้ไปพี่ละ
โอ้โห ครับเอ้ายังเหรอครับพ่อ
ปลาตองนี่ดิเอาอีแล้วเด้
สดๆเลยบ่ครับ
มีสดปลาเลอะแต่ว่าใครก็ตัววังยาครับนี่
โอ้
โอ้เอาอีแล้วครับพี่น้อง
ปลาตองอีกแล้วครับผม
เอา
โอ้
ปลาเลอะสนั่นน่ะปลากาได้นั่นน่ะ
ปื๊ดปลากาติดเจ็ดเส้นครับผมสดๆเลยครับนี่
เอาอีแล้ว
เออตัวใหญ่เลยครับพ่อเดี๋ยวขอขอมาไกลๆนะครับพ่อ
ปาด ตัวนี้งามพี่น้องปุ่นนะ
ปลาถู
คึมลืมเนี่ย
สดๆเลยครับปลาถูปลากาติดเจ็ดเส้น
ยังหันใจวับวับตัวนี้
โอ้ย
ยามต่อเด้อครับพี่น้อง
นี่ครับผมผลงานเจ็ดเซนครับ นี่ได้ปลากาโตเป่งๆครับ แล้วก็
สามตัวบ่ลูก
ปลาตองสองโตครับผม โอ้
ยังไข่อยู่มีเสียเที่ยวครับพี่น้อง
ย เจ็ดเซนเจ็ดเซน
แต่ว่าน้ำก็พอได้แน่อยู่เด้
<laughs>
บัดนี้ได้ให้ลูกเขยถือเด้ครับเพราะว่ามันอยู่จุดไก่เดียวแล้วย่างคืนมาเอากับไก่ครับพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าละกูอัน ห้าเส้นต่อเลยครับบัดนี้
อ๋อนี่หาเส้นหาเนาะครับพ่อ
เออห้าเส้นของคุณพ่อมนตรีเพิ่นส่งมาเฮอเซอร์นะครับ
อ๋อห้าเซนห้าเซน
เซอร์สามผืนเลยเด้อครับคุณพ่อ
จะเต็มไหมครับมื้อนี้
พ่อน้อยจัดลงเต็มๆเลยมื้อนี้แต่ว่ากะทารุ้นครับว่ามัน
<laughs> เป็นเป็นเป็นทรงจังไหนครับพ่อ
นั่นดิเกี่ยวลมอุ่มอยู่
คือเป็นทรงขาวๆขึ้นลอดนอนนอนนอนขึ้นมาเดียว
ที่แรกพ่อว่ามันพ่อว่ามันงูเดี๋ยวไปที่แรกนะ
ว่าเป็นปลาสูตรใหญ่ดีครับพ่อนะครับ
ว่ามันสองตัวอยู่คือเดียวน่ะปลาตองนั่นดิ
แม่นบ่ครับพ่อ
ปลาสูดแหละโอ้มันเล่นเปรียวเดียวมา
อืม
ตัวนึง
ปลาสูตรจิต
ตัวนึงตายตัวนึงมีหันตาย
อู้สองตัวติดเป่งๆตัวนี้ครับพ่อ
แม่นลูกเดี๋ยวก่อนเด้อ
น้ำมาจับบ่ครับ
มีแม่นอันแง่งปลาทางในมันห้อง
อ๋ออู้ตัวงามตัวงามพ่อปุ่นนะ
ตัวนึงเน่าตัวนี้ยังสดปลดเอาเลยเนาะลูกตัวนี้มันเป็นตะลูดแล้วนี่
ครับพ่อครับ นี่ตัวเป่งๆเลยครับ นี่ปลาสูตรเท้าครับผม
ตัวปลาสูตรครับพี่น้อง
ติดหาเส้นครับผมห้าเส้น
ทางท่านได้แล้ว เอาเลยขอบคุณหลายๆ
เนี่ยรถส่วนเอิ่นกินเขาครับผม
พญายรถเพิ่นมาหน้าแล้วเพิ่นห้องหลานกินข้าวนำครับ
นี่ครับเสียงหน้าเนี่ยรถก็ยุ่งตรงนี้แล้วครับนี่ครับ
ไกลเติบประมาณร้อยกว่าเมตรพุ่นละ ปะสะพานคอนเวิร์ตครับ ไว้บ่ลูก
นี่ครับผลงาน
เอาผลงานเธอเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องสิเลยล่ะปลาลูก
<laughs>
สองตัว
สองตัวเป่งๆครับ
สามตัวสี่ตัว
มัดแล้วครับพ่อ
หมดแล้วได้ลูกเอ้ย
อันนี้หาเส้นครับผม
อืมเบิ่งเอาครับทั้งน้ำทั้งขี้เหงื่อเตอตองจักเพลือยาได้ เอาคอยมือซ้อมมาตะบ้านพุ่นละครับพี่น้องทั้งหลุมมีได้จักตัวบ่ลูก
บัดนี้ อันนี้แปดเส้นบ่ครับพ่อต่อต่อไปครับ
วันนี้แปดเซนต่อไปนี้
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ก็กูแปดเซนต่อครับพี่น้อง
อ่ะเอาพ่อมาใส่มือจับมาเลยครับ
เดี๋ยวเด้อพอละพลิกข้างน้ำขึ้นถึงยันน้ำไปเกาะเห็น
เอาแล้ววันที่นี้เริ่มแปดเส้นยังบ่ได้ฮอดยังเลยครับผมพอแล้วพอแล้ว
เห็นละตัวนึงแล้วครับพี่น้องปลาเพลอลูกนะคือปลาอีไทยคือปลา
ตัวบักใหญ่เป่งๆครับผม ป๊อดไปไทยไงดีครับ
มีแม่นปลาอันนั้นตัวน่ะ
ปลาในดีครับ
มีแม่นปลาอันอีไทยไหม
ไปไทยไง
เออ
ปลาพอพอพอลองเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใส่
พอพอพอก็ว่าผิดเนาะ
ใหญ่ๆนะครับพอเอา
ที่แรกก็ว่าว่าปลาอีไทยบอกเพิ่นยังว่ามีแม่นเพิ่นยังว่าพอน้อยก็ลงหดคำว่า
อ๋อ
นี่ครับโอ้ยขาแปดเซนครับพี่น้องแม่บักใหญ่เลย เดี๋ยวปลดน้ำ
อันพอลองเอาเทียบกับหนาพอเบิ่งเลยครับตัวตัวใหญ่ส่ำใดโอ้ตัว
บอก ครับมีถึงขนาดนั้นแล้วลูกซ้ำซ้ำฝ่ามือนี่ละนี่เด้
ลองลองเอา ไปไทยตัวใหญ่ที่เคยเห็นมาเลยครับคุณครับอุ้ย
นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ
แปดเส้นมาแล้วแปดเส้นมาแล้ว ยามไปเรื่อยแดดมื้อนี้พ้นแล้วครับผมคิดว่าประมาณเกือบสี่เก้าโมงกว่าสิเขาสี่โมงแล้วครับมื้อนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องน้ำ
โอ้
พอน้อยแบบ พดอยู่เบิดมือละมัน
เฮ้ยพ่อพ่อครับ หัวโพพอรอพอรออยู่พุ่นครับพ่อ
โอ้ มีแล้วตัวนึงพุ่นนะปลาพุ่นเลยวะ
หัวโพพอรอพอรออยู่พุ่นครับผม
ปลาสูดบ่ลูก
เฮ้ยแม่นตายคือยังอยู่เหรอครับนะ คือโตปลาโถไปไทยบ่ครับ
ปลาอีไทยคือเก่าโอ้สวงนี่ปลาอีไทยตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
ปืด ปืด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 ปลาโถ
นี่ครับ
พ่อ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 จับเอียงเอียงแบบมุมแบบงามๆให้พ่อแม่พี่น้องมือสัตว์ๆนะครับ
ตายใหม่ๆเลย
พูนครับผมไปไทยไงครับผมพูนโอ
ครับตัวป้ลาอีไทยงามปะครับพี่น้องโอ้ย
ย
โอ้ สองแม่นี่ก็ นี่มันธรรมดาครับ โอ้โหถือห่างแต่ว่าถือตัวใหญ่ครับแปดเซนครับนี่นะ
ที่ว่าคุ้มค่าป่ะครับพ่อกับน้ำบักจับพ่อ
กะคุ้มอยู่ลูก <laughs> สำหรับพ่อถึงจะ
<laughs>
น้ำเนี่ยก็มีเป็นเพอเพราะว่าขอแต่ว่าให้ได้ไปได้อยู่ได้กินครับ
ครับผม
ก็คือเฮามีได้ลำบากเรื่องอาหารการกินก็ได้เฮาหาได้แล้วมันก็ได้กินครับแต่เฮาก็อดทนสู้เอาครับการหาอยู่หากิน
อุ้ยหลุดหลุดแล้วครับ
ลูดครับพี่น้องมองนี่ ลูดทั้งหาด
เป็นห้อยขาดออกไปครับปองบางไง
แต่ว่าปลามันถือทางลุ่มไปได้ลูดมันน่าจะลูดน่าจะตัวน้อยกว่าด่าง
ครับ เมิดเลยดิครับแปดเส้นครับผมพวกนะ
สองตัวครับพี่น้องแต่ว่าคุ้มอยู่แล้วครับมันตัวใหญ่
ตีโตเป่งๆใหญ่ๆครับพวกครับโอ้ย
นี่ตัวงามๆเลยเด้อ ครับปลาอีไทยครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยเป็นตะนึ่งเสียบเป็นตะมกเสียบครับมกมอก็ได้ เรื่องน้ำก็มีต้องห่วงครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้ครับครับครับไปบาน
มาที่นี่สิกลับบ้านเนาะครับพ่อเฮา
แล้วกลับบานเด้อครับเราไปหาเก็บเอาด่างกองไว้พุ่นละครับ เออได้แล้วก็กองใหญ่ไปนำครับผมห้าเส้นพุ่นได้ครับมื้อนี้ ทั้งแหแหอยู่ปุ๊อยู่ต่อไม้ไกลๆพุ่นละครับมองวานแหพุ่นละ
จังพอกันอยู่บ้านเนาะครับพ่อเนาะ
แม่นลูกไป
ครับ ครับมาฮอดหมองฮอดบอลนะเด้ครับบัดที่นี่ครับ สิที่ปลาแหให้เบิ่งนะครับ
โอ้ปลาแหงเจ้าตัวงามๆ
นี่ครับผม
มันโทรบอกแม่ตู่มาเอาปลาไปกินนะ
เอาไปส่งเถอะเนาะ
เฮ้ยนี่เลยลูก
อ้าวส่งสดนี่เหรอ
บ่เคยรี
ใส่ไปเบิ่งผุนครับ
ชอบละหอดมืออื่นพุ่นเนาะมันละเน่าเนาะ
อ่ะดูอันนี้ก่อนนะคะ นี่ปลาแห
ใส่เบิ่งปลานี่ครับ
มาแต่เสื้อมองเลย ได้ป่ะได้เยอะ
ปลาอีไทยครับผม
อ้าวเหรอ ปลาสร้อยนะเหรอ
ไม่ใช่ปลาสร้อย
ป้าพี่น้องมาส้มอยู่ด่างอีได้ลูกนะ
ใส่เบิ่งปลาอีไทยไงครับ
ผลงานครับพี่น้อง
ปลากาไง
จะออนตะโตไปไทยแล้วพอมัน
ใช่ปลาอีไทย
นี่เด้สองตัวนี่ลูกถือด่างแปดเซน
นี่ครับ
แต่แม่บิ๊กเบิ้มเลยพุ่นนะเฮ้ย
ตัวเก่ง
<laughs>
มก มอเสือมดแดงเป็นละเลยเฮามัน แต่กะละพุ่นละรอบ เองพุ่นละเนาะอันนี้มันสายละ
อืม หิวข้าวละ
เอ็ดกับข้าวไว้ละบ่ลูก
ปิ้งตับ <laughs> จ้ะ
หึกินกับไก่บ่ ครับ
เอาปิด
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
เปิดไฟให้ชีวิต
โอ้เริ่มตาลูกจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับกับลูกสาวแม่ปางครับมื้อนี้ออกไปยามด่างกับมานอยู่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
เอา
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับพี่น้องมาเอาปลาไปปิ้งไปแกงนะครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>